นะพี่น้อง เว้าท่อควันออกเนาะเขาจะ พี่น้องรู้จักท่อควันออกปะ ไอ้ เตาถ่านนี่ ลอตโต้ใส่ท่อควันออกนี่ใส่หกนิ้วเด้ เพราะเพื่อหยังเพราะหยังอะนะคือใส่ใหญ่แท้นะ มันตันเด้พี่น้องพี่น้องเข้าใจปะนี่ ท่อควันออกนี่มัน มันตันเห็นปะ ลอตโต้เคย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 เจ็บอยู่ป่าขยะนะแต่ก่อนบ่มีเงินซื้อท่ออัน อันท่อใยใยหินนะ เคยเอาท่อสี่นิ้วมาน่ะนะ บัดนี้มันตันเร็วพี่น้อง เป็นยังค่อยเอาหกนิ้วก็ก็คือว่ามันตันเร็วนะ เคยเคยมีประสบการณ์เอาท่อสี่นิ้วมาใส่ก่อน ท่อสี่นิ้วนี่ก็ไม่ซ่าพี่น้อง เออมันอยู่ใส่วะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอยู่ไกลๆพุ่นน่ะนั่นนั่นโตตะปูตะปูมัน นั่นแหละ แล้วท่อสี่นิ้วอันเก่ามันเก็บมาแล้วเอามาสังกะสีมามัดนะ อันนี้ซื้อใหม่เก้าสิบห้าบาทบ่เกือบร้อย <laughs> อีกห้าบาท เนี่ยเนี่ยพี่น้องมันตันเห็นปะ มันสิขยายขยายเข้ามาเรื่อยเด้ไอ้ขี้ขี้ยางใหม่เนี่ย เย่จากกว้างๆบ่หนาเก่ามันเห็นปะ ตอนนี้มีผลโดนๆพี่น้องก็ เบิ่งเอาอย่าอย่าให้มันแคบหลาย ถ้ามันสิเหลืออยู่สี่นิ้วสามนิ้วพวกเจ้าก็เอาแนวเสีย หาเสียมเนี่ยเสียมเนี่ย ทางทางช่วงบ่เผาถ่านล่ะ เสียมสียาวๆเติบถ้าบ่เฮ็ดจังซี่บ่ได้ก็เอาออกมาเลย ขุดดินมัน ขุดออก ขุดออกมาล้างใหม่นะ สำคัญอยู่เด้อ เอ๊ะเผาถ่านคือบ่ไหมนะเคยเคยนะลอตโต้ก็เคยกัน ถ่านกูคือบ่ไหมบ่ลุกจักเทียมคือจุดยากแท้เนี่ยนะประสบการณ์เนี่ยนะ <laughs> บางทีมันเป็นจังซี่พี่น้อง อายุอยู่นานๆนี่มัน เขาบ่ฮู้เด้พูดมันตันอยู่แต่ไตเห็นไหม มีคือกันลอตโต้บ่เห็น ก็เสียมเสีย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 เลี้ยวเบิ่ง เสียมสียาวเติบเด้อ เสียเสียมันออก ท่อนี้มันก็แตกนำเด้พี่น้อง มันหลายปีแล้วตัวหลายปีมันแตกมันห่าวกันเด้ แต่ยางใหม่ก็ไปเคลือบมันไว้บ่เป็นหยัง ถ้ามันแตกหลายคือตอนเขาดับนี่ มันมันมันสีดับซ่านะเพราะมีห้อยแตกอากาศมันยังไหลออกเลย นี่แหละนี่วิธีแก้ไขคือเสียมทางมัน ทางทางทาง คอยเบิ่งตรงนี้นะถ้ามันเป็นสีจุดยากๆนี่ ต้องต้องเบิ่งแหละต้องเช็คแหละ มีคือกัน ถ้าซื้อให้ซื้อทอใยหินหกนิ้ว ขนาดเราโตเตาบ่ใหญ่เราโตก็ใส่หกนิ้วกันเด้ <laughs> ใหม่ง่าย สิว่าจังได๋ล่ะมัน ใหม่เร็วนะถ้าถ้าเฮาอั่น เฮาอยากรีอะเออถ้าว่าเฮาอยากปล่อยไฟคอยเฮาก็มารีเอาจังซี่นะ ง่ายกว่าเนาะง่ายกว่ากันเนาะ ดีกว่าเฮาไปเสียอันน้อยๆเอาเจาะมายามมันตันมันมันเฮ็ดยากนะจังซี่นี่คือรีไว้นี่ ตกตกฮอดกลางคืน เราโตก็รีไว้ ดีให้ไหม้มันค่อยๆไหม้ให้มันอบนะจังซี่เอาจังซี่ดีกว่า เอาใหญ่ไว้ไปเพราะว่ายางใหม่จังใดมันก็มาติดท่อคือเก่ามัน ยามมันจุดติดยามมันจุดติดยางนี่ให้สังเกตโลด เป็น อันนี้ล่ะ ยางใหม่มันมาตัน ที่แก้ไขก็ถาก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 แล้วก็ซ่องเบิ่งดีๆ แล้วค่อยไปขวดออกก็ได้บ่อยากขุดออกนะ เฮ็ดจังซี่ก็ได้ นี่ฝากเรื่องนี้ล่ะถ้าซื้อให้ซื้อท่อใยหินหกนิ้ว ยามมันจุดยากๆก็ ก็ค่อย ค่อยเอาเสียมมาแช่ๆๆๆมันแต่แต่ความสะดวกของพี่น้องนะ ฮะ เอ้าไม่ยังล่ะ สำเนียงเด้อ มาบอกเรื่องท่อใยหิน แต่เทียมันตันนะ <laughs> เป็นยังค่อยใส่อันใหญ่นะเตาน้อยๆคือใส่อันใหญ่แท้นะ เหตุผลนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมันจะตัน ใช่ไหมครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ